สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนที่อยากปลูกพืชนะครับ ผักไว้กินเองนะครับ เรียกว่าปลูกพืชสวนครัว จะปลูกพืชชนิดไหนที่ปลูกง่ายนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ซึ่งมือใหม่สามารถปลูกแล้ว ดกตั้งแต่ครั้งแรกเลย ผมมานำเสนอตัวนี้เลยครับ นั่นก็คือ ปลูกถั่วพูนะครับ ถั่วพูจริงๆก็จะมีหลักๆจะมีสองสีนะครับ สีเขียวและสีม่วงนะครับ กินกับน้ำพริกจะอร่อยมากนะครับ ถ้าเราปลูกกินเองนะครับ เมื่อเราเก็บกินสดๆนะครับ อร่อยแน่นอน กินกับน้ำพริกนะครับ หรือว่ากินกับ ข้างเคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำได้นะครับ และที่สำคัญเขาสามารถหาปุ๋ยกินเองได้ตามธรรมชาติ เอ้ยทำไมพืชตัวนี้มันดีจังเลย มันดกจริงหรือเปล่านะครับ ต้องให้ดูเลยครับ ตอนนี้นะครับยังไม่ได้ทำค้างให้นะครับ ต้องเรียกว่าปลูกแบบทิ้งทิ้งคว้างๆนะครับ แต่ก็มีการดูแลบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่สังเกตว่าทำไมใบเขายังเขียวนะครับ ใบเขายังขยายได้ดีนะครับ เพราะตัวเขาสามารถหาอาหารได้ฟรีนะครับ พืชตัวนี้เรียกว่าถั่วพูนะครับ เวลาที่เราจะปลูกนะฮะเราก็แค่นำมาปลูกนะครับ ระยะห่างพอประมาณนะครับ ก็คือ มีเมล็ดสมมติมีเมล็ดนะครับ ก็คือถ้ามีฝักแก่ฝักแห้งก็นำมา เพาะนะครับ ปลูกเพื่อกินในอนาคตได้ เพราะมันปลูกไม่ยาก แต่ถ้าไม่มีนะครับซองหนึ่งก็ตกที่ประมาณ สิบห้า บาทนะครับ ก็จะได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมล็ดนะครับ แล้วก็ขุดหลุมนะครับ เอาจอบขุดสักหน่อยนะครับ หยอดหยอดความลึกของเมล็ดนะครับ ก็คือประมาณสักหนึ่งข้อนิ้วนะครับ หนึ่งข้อนิ้วมือเนี่ยหนึ่งข้อนิ้วมือเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็ฝังลงไปแล้วก็กลบดินนะฮะหยอดไปสามเมล็ดนะครับ มันจะขึ้นประมาณ สองถึงสาม ต้น อัตราการงอกดีนะครับ อัตราการงอกดี ทีนี้ก็จะเกิดขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ โรคและแมลงถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็จะมีบ้างเพี้ยนะครับ ที่ชอบมากินนะครับ มีหนอนบ้างนะฮะ แต่ว่าถึงไม่ได้ดูแลยังไงก็จะได้กินนะครับ และอัตราการติดดอกออกผล พี่น้องดูแล้วกัน เขาดกเองโดยธรรมชาตินะฮะ อันนี้กำลังติดติดผลนะฮะ เห็นไหมฮะ มีดอกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราทำค้างขึ้นมาก็จะ ดกนะสะบึมเพิ่ม ตัวนี้เป็นสีเขียวนะฮะ สีเขียว ก็จะขยายผลได้ง่ายเองนะครับ ที่บอกปุ๋ยฟรีคืออะไร พืชตระกูลถั่วนะครับ ทุกชนิดนะครับ หรือเกือบทุกชนิดเนี่ย เขาสามารถดึงไนโตรเจนนะครับ ในอากาศเพื่อมาเป็นปุ๋ยฟรีได้นะครับ พืชตรงนี้จึงเหมาะกับมือใหม่เอามากๆเลยนะฮะ จริงๆในอากาศเรามีไนโตรเจนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในจังหวะที่ฝนตกนะครับ ถ้าใครเคยจับน้ำฝนเนี่ย น้ำฝนนะฮะ จับดู เฮ้ย ทำไมรู้สึกเย็นๆนะครับ รู้สึกเย็นๆนะครับ ก็เพราะว่ามีไนโตรเจนติดมาด้วยนะครับ จากในอากาศก็คือถูกเม็ดฝนนำพาลงมานะครับ และในอากาศทั่วไปเนี่ย ปกติเนี่ยก็มีไนโตรเจนอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะเขียวได้เองนะครับ ทั้งที่เราแทบไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ดูแล้วกันว่าความดกเป็นยังไงทำไมผมแนะนำให้ปลูกนะฮะแล้ว ดูดีๆก็เป็นดินธรรมดานะฮะไม่ได้แบบดูแลอะไรเยอะนะฮะผมเลยแนะนำนะครับดูหนึ่งหมากนะครับหนึ่งลูก ติดดอกนะครับเป็นช่อเป็นพวงนะครับแล้วก็ติดมาทุกระยะข้อนะฮะแล้วก็เห็นนะฮะ ติดหมากได้เองนะครับอันนี้คือพ่นน้ำหมักปลานะครับทุก นานครั้งอ่ะเพราะว่าเดินมาตรงนี้นะฮะจริงๆก็มีพ่นพริกนะฮะแล้วก็ข้ามฝั่งมาบ้างก็ ก็โดนบ้างนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำค้างนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวทำค้างก็จะเลื้อยนะครับเป็นพืชไม้เลื้อย ส่วนหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับประมาณสัก สี่ถึงห้า วันนะครับเมล็ดก็จะเริ่มงอกขึ้นมา ผมก็ปล่อยนะครับผมเพิ่งนำไม้มาเสียบนะครับเสียบเสียบให้มันขึ้นมา ตามที่เราต้องการนะครับก็จะเป็นไม้เลื้อย ทีนี้เดี๋ยวผมทำค้างให้ก็จะดกนะครับปลูกแค่ หน้ากว้างประมาณหนึ่งวานะครับยาวประมาณสัก สี่เมตรนะครับสี่เมตรเนี่ยผมรับรองเลยว่า บ้านของคุณนะครับจะมีถั่วพูดกๆนะครับให้คุณเก็บไว้กินไว้รับประทานและเป็นพืชที่เหมาะสำหรับมือใหม่เอามากๆนะครับใครๆก็ปลูกได้นะครับแต่ถ้าแบบเอาให้ดีกว่านี้ก็คือตอนที่เรานะครับจะนำเมล็ดลงเนี่ยก่อนที่เราขุดใช้จอบนะครับขุดให้ดินมันฟูๆสักหน่อยนะครับก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับผสมเพื่อให้เขางอกมาก็จะได้กินปุ๋ยเลยนะครับก็หยอดไปสามเมล็ดนะครับมันจะงอกประมาณ สองถึงสาม ต้นเลยนะคืองอกดกมากนะครับเยอะมากนะครับ เนี่ยผมมาแนะนำพืชตัวนี้นะครับให้คนได้นำไปปลูกนะครับ ปลูกที่บ้านนะครับไว้กินนะครับรับรองคุณได้กินแน่นะครับถ้าปลูกตัวนี้ไม่ดกนะครับ ก็ไม่รู้จะว่าว่ายังไงนะครับสะอึกสะอื้นเลยนะฮะถ้าไม่ดกนะฮะเพราะว่า ผมไม่ได้ดูแลอะไรนะครับติดดอกออกดีนะครับเขาเรียกว่าดกตามธรรมชาติถ้ามีน้ำหมักชีวภาพตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องหมักปลาทะเลเหมือนผมก็ได้นะแต่น้ำหมักปลาทะเลข้อดีก็คือจะทำให้ใบเขียวใบหนานะครับเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติเลยแหละนะครับเรื่องธรรมชาติเลยแล้วก็ ทำให้ดกนะครับเพราะว่าเขามีกรดนะครับเพราะว่าเป็นปลาทะเลเขาอยู่ในแหล่งอาหารที่สมบูรณ์นะฮะแต่ถ้าไม่มีคุณก็สามารถปลูกได้นะครับคือปลูกง่ายมากผมเลยนำมาเสนอในวันนี้นะฮะ และโรคและแมลงก็ถือว่าบางเบาถ้าเทียบกับพืชอื่นๆนะครับหรือถ้าจะปลูกง่ายกว่านี้นะครับผมก็แนะนำให้ปลูกตะไคร้แล้วกันนะฮะเห็นไหมฮะแค่มีการรดน้ำบ้างนะฮะ จากหนึ่งต้นนะครับหนึ่งกอมีสามต้นอย่างนี้ก็แตกเป็นพุ่มเป็นกอนะครับถ้าปลูกไว้วันนี้นะครับเราก็จะได้กินในวันหน้าแน่นอนนะครับสำหรับตะไคร้ ตะไคร้พวกนี้ปลูกมาแล้วประมาณสองเดือนนะถึงได้แค่นี้นะครับ ไม่มีวางแผนการปลูกเท่าไหร่นะครับขุดแล้วก็ปลูกปกติแล้วก็รดน้ำทุก หนึ่งถึงสอง วันนะครับรดเป็นประจำนะฮะจากหนึ่งต้นหนึ่งกอนะครับก็จะเห็นไหมฮะ เพียงหนึ่งต้นเองนะแล้วก็แตกกอนะครับเขาเป็นพืชตระกูลหญ้านะฮะก็จะแตกเนี่ยครับเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายหนึ่งตัวนะครับ ถ้าง่ายกว่าถั่วพูก็แนะนำตะไคร้แล้วกันนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ ลองไปหามาปลูกดูนะครับ เป็นพืชที่ปลูกง่าย เหมาะสำหรับมือใหม่เอามากๆเลยนะครับ แล้วก็เก็บกินสดๆอร่อยมากนะครับ อย่ามองข้ามไปนะครับ เห็นว่าเป็นผักเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ มันมีวิตามินนะครับ แล้วก็ลองกินกับข้างเคียงจริงๆ มันไม่ได้ขมไม่ได้อะไรนะครับ ไม่ต้องกินฝักที่แก่มาก กินฝักพอดี พอเราเก็บกินเองเลือกเองได้ ส่วนฝักไหนที่แก่แล้วก็เก็บเมล็ดนะครับ ไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ ไว้ปลูกครั้งต่อไป วิธีเก็บเมล็ดพันธุ์ก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นช่องผักนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมปอน Farming Thailand ลาไปก่อน สวัสดีครับ